ก็ต้องยกให้รุ่นนี้เป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของความเหมือนสุดและ 3KF ที่เป็นคู่ปรับตลอดกาล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมต้นช่องต้นวอตในคลิปนี้จะมารีวิวนาฬิกา Patek Philippe Nautilus 5711 หน้าขาวกันครับ จุดเด่นที่ต้องพูดก่อนเลยของปาเต้รุ่นนี้ก็คือ ความเหมือนที่สุดในบรรดาของปาเต้ เรือนผู้ชายที่มีขายกันในตลาดทั้งหมด ก็ต้องยกให้รุ่นนี้เป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของความเหมือนสุด ก็เพราะว่าเป็นหน้าปัดสีขาวนะครับ จึงทำให้ดูแทบไม่ต่างจากของแท้ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ตาม ทีแรกผมต้นก็เฉยๆกับหน้าปัดสีนี้นะครับ แต่หลังจากที่ได้เห็นคนมีชื่อเสียง หรือดาราที่เราชอบใส่นาฬิการุ่นนี้ ถ่ายติดลง IG หรือ Facebook ก็ทำให้เกิดความสนใจในรุ่นนี้ขึ้นมา และจุดเด่นสำคัญก็คือหน้าปัดสีขาวที่ตัดกับ marker สีดำ ที่ดูเด่นชัดมากเวลาใส่อยู่บนข้อมือ อีกทั้งโอเมก้าก็เพิ่งออกรุ่น Speedmaster Moonwatch หน้าปัดขาวและ marker สีดำที่มีความสวยแบบสุดๆ ที่บรรดานักสะสมโอเมก้าต่างก็ชื่นชอบกันมากในตอนนี้ และต้นก็มองว่ามีความคล้ายกับปาเต้รุ่นนี้ ก็ยิ่งทำให้น่าเก็บ ปาเต้รุ่นนี้มากขึ้นกว่าเดิมเช่นกันสำหรับงานเล็บที่นิยมในตลาดก็จะมีเพียงของโรงงาน PPF และ 3KF ที่เป็นคู่ปรับตลอดกาล โดยเรือนด้านซ้ายจะเป็น PPF เรือนขวาจะเป็นของโรงงาน 3KF ก็แต่ละโรงงานก็มีจุดเด่นกันแตกต่างกันออกไปนะครับ เรามาพิจารณากันนะครับ ของโรงงาน 3KF ด้านขวานี่จะเป็นเครื่องซูเปอร์โคน ที่จะมีความบางเท่าแท้ ส่วนของ PPF จะเป็นเครื่องของ Miyota นะครับ แล้วก็ตกแต่งลวดลายเครื่องให้มีความสวยเหมือนแท้ แต่ว่าจะมีความหนากว่ากันนิดหน่อยนะครับที่ 8.5 นะครับ แต่ว่าจะมีความสวยของเครื่องมากกว่านะครับ กว่าของโรงงาน 3KF แล้วก็ ของ PPF จะโดดเด่นในเรื่องของหน้าปัดนะครับ ที่ผมต้นดูแล้วนะครับ ก็จะมีความเหมือนกว่าตรงที่ว่าเขาจะไม่ทำหน้าปัดขาวโดดเหมือนของโรงงาน 3K 3K หน้าปัดก็จะดูขาวสว่างชัดไปหน่อยนะครับ แล้วก็ สีเข็มนะครับ ก็จะดูขาวโดดกว่าของโรงงาน PPF นะครับ ที่จะดูขาวนวลๆกว่า ซึ่งผมก็ ดูแล้วก็ PPF งานน่าจะเหมือนกว่านะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้า ก็ชอบโรงงาน 3K ชอบความขาวสวยก็เลือกได้นะครับ ก็จะมีจุดเด่นกันคนละแบบนะครับ แต่ก็เป็นความเห็นและการพิจารณา เอาเองของผม ซึ่งอาจจะมีพี่ๆเพื่อนๆที่เห็นต่างก็เป็นได้ โดยงานทั้งคู่ก็ทำออกมาได้สวยและเหมือนหน้าใสมากๆอยู่แล้วครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถเข้าชมภาพจริงได้ที่ www.tonwatch.com ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องต้นวอต ไว้ด้วยครับ